สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับ การเมืองร้อนแรงมากเลยนะครับ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทนะครับ ก็ได้ออกมาแถลงข่าวนะครับ ถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ ก็คือพรรคเพื่อไทยนะครับ แล้วก็ยังมีข้อมูลลับอีกนะครับ เกี่ยวกับ คุณทักษิณนะครับ พร้อมที่จะเปิดนะครับ แต่ก็ยังเปิดไม่หมดนะครับ ก็เปิดมาแค่บางส่วนนะครับ ก็คือเป็นภาพเป็นไลน์นะครับ ในการ แชทคุยกันเป็นการนัดหมายเข้าเจอพบคุณทักษิณนะครับ ท่านเสรีนะครับก็ได้ เกริ่นหรือว่าพูดออกมานะครับว่าที่ผ่านมานะครับ51 ปี รู้จักกับ คุณทักษิณมา ก็ขออะไรก็ให้ตลอดก็ ช่วยตลอดขอให้ถอนฟ้องก็ถอนฟ้องก็คือพูดง่ายๆว่า รู้จักกันมาอย่างยาวนานนะครับ ก็ไม่ว่าจะขออะไรท่านเสรีพิศุทร์ก็ให้มาตลอดนะครับ จนมาถึง การแต่งตั้งนายก ล่าสุดนะครับ ก็คือ ท่านเสรีก็น่าจะเหมือนแบบ ไม่พอใจนะครับ ว่าตัวเองอยู่มาเนี่ยช่วยเหลือมาตลอดเนี่ยทั้งถอนฟ้องทั้งอะไรทั้งรู้จักกันมา ทั้งมีเคยบินไปหาที่ต่างประเทศนะครับ หรือ ไปชั้น 14 นะครับ เข้าพบนะครับ ก็ ไม่เคย อยู่ในสายตานะครับของพรรคเพื่อไทยหรือทางคุณทักษิณนะครับ เวลาเจอกันก็ทักษิณก็จะพูดตลอดว่าผมติดค้างหนี้บุญคุณพี่นะเดี๋ยวผมจะให้อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เคย ให้เลยไม่เคยมองเห็นเลย ไม่เห็นหัวกันเลยนะครับ ก็ ในระหว่างที่ ไปขึ้นไปชั้น 14 นะครับ ก็ พูดออกมาว่าไม่เอาตระกูลวงสุวรรณนะครับ ก็คือบิ๊กป้อมนะครับว่า ไม่เอานะครับ ก็คือเหมือนแบบว่าเป็นการ พูดเกินนะครับว่าไม่เอาลุงป้อมครับพูดง่ายๆและ ท่านเสรีนะครับก็ ยังมี การเข้าพบนะครับ ก็มีเอาเลขาไปด้วยนะครับ ไปถึง2 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็ แต่ก็จะไม่เปิดนะครับว่า คุณทักษิณเนี่ยแข็งแรงดีไหม เดี๋ยวมาเป็นซีรีส์นะครับโอ้โหคือถือว่าการเมืองตอนนี้คือร้อนแรงมากครับ ก็คือบอกว่าคบไม่ได้ก็ไม่คบแล้วครับ ถึงกับแบบหักกันเลยครับถ้าคบกับคุณทักษิณเนี่ยบอกคบกับลุงป้อมดีกว่าถึงขนาดนั้นเลยนะครับทั้งที่แบบเปรียบเทียบกันแบบโอ้โห คือเหมือนแบบว่า คือไม่เห็นกันไม่เห็นไม่มองกันไม่เห็นกันนะครับ ก็คือแบบว่างั้นก็ไม่ต้องคบกันดีกว่าก็คือ หักกันเลยทีนี้ ท่านเสรีก็พูดบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับว่า พรรค ท่านเสรีมีสสแค่1คนก็คือเหมือนพูดง่ายว่าคนน้อยนะครับแล้วจะเอาอะไร ท่านเสรีบอกมันไม่เกี่ยวกัน มันอยู่ที่ความสามารถมันอยู่ที่ประสบการณ์มันอยู่ที่ว่า ความสามารถของแบบไม่เกี่ยวกับว่าคนน้อยแต่มันอยู่ที่ความสามารถนะครับว่าท่านก็เคยผ่านเคยเป็น ตำรวจเคยเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเคย ดำรงตำแหน่งนะครับมาก็เคยผ่านประสบการณ์เคยไปรบไปอะไรมาเนี่ยครับก็ พูดง่ายๆว่า อยากให้รัฐบาลเอาคนมีฝีมือมาทำนะครับไม่ใช่ว่ามองกันที่ว่าเอ้ย พรรคคุณน้อยคุณได้คนเดียวเอ้ยพรรคนั้นได้เยอะเอาก็ สนับสนุนกันเอาพรรคคนเยอะเอามาเป็นอะไรเงี้ยเป็นนายกเป็น คือพูดง่ายๆว่าแบ่งเค้กอ่ะ ก็ท่านเสรีบอกว่าเดี๋ยวมีอีก มีข้อมูลอีกก็แต่ยังไม่เปิด เอาเป็นน้ำจิ้มก่อนอะไรเงี้ย ถึงถ้าโทรมาตอนนี้ก็สายไปแล้วครับก็คือหักแล้วก็คือไม่ไป จะให้ ดำรงตำแหน่งอะไรก็คือไม่ไปแต่ผม เคยฟังท่านเสรีพูดอ่ะพยายามพูดตลอดเลยนะออกทั้งข่าวบอกว่าเนี่ย คุณทักษิณติดหนี้ผมไว้ติดหนี้ผมไว้พยายามพูดตลอดเลยนะเหมือนเตือนนะถ้าเกิดได้เข้ามาดูข่าวหรืออะไรเงี้ยพยายามเตือนคุณทักษิณนะว่า ใช้กูมาซะอะไรเงี้ยที่ติดกูไว้อะอะไรประมาณเนี้ย <laughs> แต่ก็ไม่คิดว่าแบบพอหลังจากที่แบบว่า พอ นายกคนก่อนนะครับหลุดไปคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมา ก็ ผลสุดท้ายก็ไม่ได้ เลือกท่านไม่ได้เอาท่านมา นั่งตำแหน่งอะไรเพราะว่า ทางท่านเสรีก็อยากนั่งตำแหน่งคุมตำรวจอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ไม่ได้อยู่ในไลน์ไม่ได้อยู่ในลิสต์เพราะว่า ท่านเสรีอ่ะ บอกมาในว่าคนที่จะคุมก็คืออยากคุมตำรวจก็คือ คุณทักษิณนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ท่านเสรีก็หักไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ หลังจากนี้ ท่านเสรีก็จะเดินหน้าเป็นน่าจะเป็นฝ่ายค้านนะครับคือไม่ได้อยู่พรรคร่วมรัฐบาลน่าจะเป็นฝ่ายค้าน ก็ ทางท่านเสรีไม่ได้เป็นสสก็คือเหมือนแบบว่าตอนนั้นลาออกมาแล้วก็เอาตำแหน่งให้ลูกน้องไปนะครับก็ น่าจะให้ทางลูกน้องนะเข้า พูดง่ายว่า ให้ลูกน้องท่านเสรีนะครับเข้าไปในสภาแทนนะครับ ท่านเสรีก็บอกว่าเป็นเดี๋ยวคอยให้ข้อมูลคอยสั่งคอยบอกนะครับ ก็ถือว่า โอ้โหร้อนแรงมากครับทั้งที่ท่านเสรีบอกว่าโอ๊ย ผม แมนพอผมไม่เล่นหรอกคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะฮะเหมือน ลูกเหมือนหลานนะ แต่ ก็ เหมือนแบบดูให้เลยว่า ก็คงอยู่ไม่ได้นานหรอกไม่ถึงปีหรอก อะไรประมาณเนี้ยเพราะเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบมีอะไรกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ ในเรื่องของ ถือหุ้นหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าเงี้ยครับ ก็ ถ้าเป็น แบบนี้นะครับผมว่าการเมือง ในฐานะตัวผมเองนะที่ฟังมานะ การเมืองอะคือมัน เรามองว่าทำไมคนถึงอยากเล่นการเมืองล่ะ ทุกคนฟังดูแล้วทุกคนสามารถจับใจความได้ไหมว่า ทำไมถึงอยากเล่นการเมืองทั้งที่โอเค ถ้าเป็นสสนี่เงินเดือนเป็นแสนนะ แล้วถ้าเกิดอยู่กี่ปีเนี่ยถ้าผมไม่แน่ใจว่าอยู่ครบถึงกี่ปีแล้วก็ จะได้เป็นบำนาญหรือเป็นอะไรเนี่ยเพราะว่าผมเคยไปดูคุณเต้มงคลกิจครับ ที่เต้พระราม 7น่ะเขาก็เคยพูดมาว่าเอ้ยเขามีนี่ให้อะไรล่ะ เงินบำนาญเงิน อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้าใครรู้ก็ช่วยตอบหน่อยนะครับว่าทำไมเขาถึงอยากเล่นการเมืองอยากเล่นสสกันคือแบบ คือ จากที่ดูก็จะคือจะมีแต่ ระดับแบบ อายุเยอะๆแล้วอะที่เล่นการเมืองกันนะแบบอย่างถ้าคนรุ่นใหม่ไปเล่นเหมือนอย่างพรรคก้าวไกลอะไรเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะโดนเตะทิ้งอ่ะโดนสกัดหมดอ่ะ อันนี้นะครับจากที่มุมมองผมนะผมว่านี้ตอนนี้ท่านเสรีน่าจะมีข้อมูล เยอะนะครับแต่ก็ยังไม่เปิด แล้วก็ยังมี บรรดาตัวท็อปหลายคนนะครับก็ได้ออกมาว่า เหมือนแบบพูดกับว่าท่านเสรีเหมือนเด็กอ่ะพอไม่ได้อย่างใจก็ออกมาแบบฟาดงวงฟาดงาออกมาเหมือนแบบ ไม่สมกับเป็น ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็ยังมีแต่งกร ส่งไปถึงท่านเสรีอีกโอ้โห การเมืองนี่มัน <laughs> ผมดูนี่ผมยังแบบโอ้โหการเมืองนี่สุดยอดจริงๆมีแต่งกรแล้วคือมันเป็นเหมือนเป็นการ ฟาดฟันกันนะพูดถึงอะ เดี๋ยวเราต้องติดตามดูกันต่อนะว่าท่านเสรีจะมีลูกเล่นหรือว่ามีข้อมูลอะไรออกมาเปิดอีกเพราะว่าเหมือนแบบตอนนี้เหมือนเอามาขู่ คุณทักษิณไว้ว่าเอ้ยผมมีนะเนี่ย ตอนนั้นที่อยู่ชั้น14อ่ะป่วยจริงไหม มีข้อมูลมีอะไรเนี่ย อันตรายเหมือนกันนะ ก็ สำหรับใครที่เข้ามาฟังนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเวลาลงคลิปท่านจะได้เห็นคลิปก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ผมอาร์ตชวลิตนะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ